โกดี้ แต่มันสว่างมากเลย ยังไม่มืดเลย เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไหม ไปเปล่า ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน ไปไหม ไป เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ ไปเดินดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ตรงนี้ก็เป็นเนินที่สูงที่สุดแล้วนะ ตรงไม่สุด แต่ใกล้บ้านที่สุด มันก็จะเห็นเป็นแสงพระอาทิตย์นะคะ กำลัง กำลังตกลงไป แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นพระอาทิตย์อะไรเท่าไหร่เลย แล้วก็ตรงข้างหลังนี้จะเป็นเหมือนกับป่านะคะ มันมีแสง แต่เราต้องเดินผ่านป่าไปอาจจะเห็นพระอาทิตย์ตก เราลองเดินไปดูกันไหมอะโกดี้ ไปป่ะ ป่ะ เผื่อเห็น เดี๋ยวจะเดินไปดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ มีพระจันทร์อยู่เสี้ยวหนึ่งเล็กๆตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนึงค่ะ มองผ่านป่า รีบถ่ายกลัวว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมดไป หาที่ไม่เจอต้องเดินไปอีกไกลเลย กว่าจะถึง เผื่อว่ามันจะเห็นเนาะ โกดี้ เดินไปด้วยกันไหม อยู่ไหน โกดี้ โกดี้ เดินไปทางนู้น เผื่อจะเห็นแสงพระอาทิตย์ตกเร็ว มัวแต่ดมอย่าเพิ่งดมไปดู ก่อน เราก็จะเดินไปเส้นนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจโกดี้จะตามเรามาไหม แต่เราจะเดินไปจนสุดทางค่ะ เผื่อว่าจะเห็นแสงพระอาทิตย์ตก ตรงนี้ก็เห็นแต่เป็นแสงสีส้มๆ ดูแล้วเหมือนไฟไหม้เนาะ แต่ไม่ใช่เป็นแสงพระอาทิตย์ ก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่า หลายเดือนผ่านมาไม่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์เลย เห็นแต่น้อย วันนี้สว่าง ก็ จะต้อง รีบโชว์ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ โกดี้ตามมาไหม เดินมาก็เห็นประมาณเท่านี้อะค่ะ ไม่เห็น พระอาทิตย์เป็นดวงดวง สงสัยคงต้องไปยืนบน ยอดเขานู้นแต่ขึ้นไม่ไหวแน่เลย เพราะว่า มันสูงมาก โกดี้ก็คงไม่ไปกับเรา เนี่ยนะคะ ตรงนี้เดินออกมาจากบ้านก็ประมาณสิบนาทีได้ ย้อนแสงด้วย มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่สี ส้มๆ ยิ่งเดินลงมายิ่งไม่เห็นอะไร เห็นแต่กิ่งไม้ เดี๋ยวเราทะลุออกไปตรงถนนค่ะ ดูว่า จะมองเห็นอะไรไหม โกดี้ก็เดินตามลงมาอยู่ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เดินออกมาจาก ฝั่งทางบ้านมันก็จะมาทะลุตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็ออกไปสู่ ถนนใหญ่ได้ มอเตอร์เวย์ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์ที่เขา ปลูกสูงๆกันน่ะนะคะ ทางนี้ก็ ถ้าเดินไปก็ประมาณ สิบห้านาที ถ้าเห็นตึกสูงๆตรงนั้นน่ะ ก็จะเป็น แหล่งช้อปปิ้ง ก็จะมีทางเดินได้ เคยเดินไปเหมือนกันจากตรงนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ในความเร็วของเราอะนะคะ ตรงนั้นก็เป็นวิวเขา สูงๆขึ้นไป เป็นวิวโดยรอบอะค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มจะไม่มีแล้ว ไฟทางก็เริ่มสว่างขึ้น แล้วนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นไฟทางเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับทางนี้ดูซิว่าโกดี้จะพาเราเดินกลับทางไหน นี่ก็เป็นวิวรอบๆหลังบ้านนะคะ ถ้าตรงเนี้ย ถ้าเป็นเป็นช่วงที่มีหิมะเยอะๆมากๆเลยอะ ตกแบบหนา เราก็สามารถที่จะแบกสกีมาค่ะ แล้วก็มาวิ่งเล่นแถวนี้ได้พอได้เหงื่อ ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งที่กว้าง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เดินบ่อยๆกับโกดี้อ่ะ ฝั่งทางข้างบนนู้น ก็เล่นได้เหมือนกัน สนามก็กว้าง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งที่เราจะเดินไปดูนกเป็ดน้ำอะค่ะ วันนี้โกดี้เดินมาไกลเหมือนกัน มาทางฝั่งนี้ปกติจะไม่ค่อยมา ค่ะ วันนี้ทุกท่านก็พอจะเห็นบรรยากาศรอบๆแล้ว อ่ะดูพระอาทิตย์ พระจันทร์ดิ พระจันทร์ อีกรอบหนึ่งค่ะ อ่า นี่ค่ะ พระจันทร์ อ้าว ไปไหนแล้ว พระจันทร์ ครึ่งเสี้ยว ไม่รู้ว่าพอเวลาออกมาในวิดีโอแล้วมันจะสวยเหมือนกับที่ตาเห็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็สีของท้องฟ้านี่ สวยดีนะ เดี๋ยวคราวถัดไปจะชวนโกดี้ออกมาแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า เพราะเมื่อเช้า เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงถนน เออ สวยดีเหมือนกัน แล้วก็เป็นแถบแถวแถวบ้านเราด้วย เดี๋ยวต้องดูอากาศว่าฝนมันจะตกไหม ดูอากาศดีๆ แล้วก็ออกจากบ้านกันตอนเช้าๆเลย ชวนโกดี้ไป นี่แหละค่ะ โกดี้ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ โกดี้จะกลับทางนี้เหรอ จะกลับทางนั้นเหรอ อ่ะ ไป งั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอด้วย